วันนี้ไปผจญภัยอุทยานแห่งชาติเขาสกกันครับผมตามไปกันเลย
เอามีข้าวหมดแล้ว ได้สามหกห้า
ได้ไหม
นะ
ได้ไหม
ได้โบ๊ทเนี่ยพูด
ไงเย็นไหมเย็นไหม ครับผม มาคนครับ
โอ้ บ๊ายบาย
เอาละ
มากับครีเอเตอร์ ว่าไงชาวโลกครีเอเตอร์ครับวันนี้ไปผจญภัย อุทยานแห่งชาติเขาสกกันครับผมติดตามไปกันเลย
ทำไมเรามันมาเป็นพวงอ่ะมันไม่ได้เป็นวงเหมือน
เอาพบกับด่านแรกครับ กอไผ่กอไผ่
ทำไมมันอ่ะไม่มีแล้ว
เอามาป่าแล้วเอามาป่าแล้วมาป่าแล้ว มากินคน
แล้วมากอะเป็นมากเลยแล้ว เด็กไม่เก่งอ่ะ
มาตึงก่อนทำไมมาตึงก่อน
ออกมาก่อนครับ
ไงบ้าง
มีข้าวใช่ไหม
ข้าวของยังอยู่ครบไหม
มาเราไปปล่อยอีกทีนึง
ที่ไหนอ่ะ
เลยเลยเลยน้ำหน่อย
ใช่เหรอ
ปล่อยที่มา
อ๋อมดมดมด
เป็นค่ะ
ที่โรงแรม